Mekong Cottage ที่อำเภอเชียงคานจังหวัดเลย แขกที่มาพักเนี่ยเราต้องการให้เขามีความสุขแล้วก็มีสุขภาพที่ดี มีความรู้สึกที่ดีกลับไปค่ะ ดารารัตน์นะคะทำที่พักนะคะชื่อ Mekong Cottage ค่ะ เป็นที่พักขนาดเล็กค่ะ อยู่ที่อำเภอเชียงคานจังหวัดเลยนะคะ แล้วก็ที่พักของเราเนี่ยก็เป็นลักษณะอาคารเป็นบ้านฉาบดินนะคะ ออกแบบโดยอาจารย์สมรักปันติบุญ ซึ่งเป็นศิลปินที่ทำเซรามิกอยู่ที่ดอยดินแดงนะคะ บ้านเนี่ยตั้งอยู่ที่ริมแม่น้ำโขงค่ะ ในอำเภอเชียงคานค่ะ แล้วก็ด้วยความที่เป็นที่พักขนาดเล็กเราก็รับแขกครั้งละกลุ่มเดียวค่ะ โดยที่เราคาดหวังว่าแขกที่มาพักเนี่ยเราต้องการให้เขา อยู่แล้วมีความสุขแล้วก็มีสุขภาพที่ดี มีความรู้สึกที่ดีกลับไปค่ะ สิ่งที่เราได้เรียนรู้จากการอบรมในครั้งนี้ค่ะ จะมีประโยชน์อย่างมากที่จะเหมือนเป็นไกด์ไลน์นะคะ ให้เราได้เดินทางไปข้างหน้า แล้วก็นำสิ่งที่ได้เรียนรู้มาปฏิบัติได้อย่างเกิดมรรคผลมากยิ่งขึ้นค่ะ นอกจากว่ามีการเข้าไปเรียนในลักษณะบนห้องเรียนเนาะก็ยังมีการให้ทำตัว business plan นะคะ business model ตรงเนี้ยแล้วก็มีผู้เชี่ยวชาญนะคะ มาให้คำแนะนำมาให้คอมเมนต์กับแผนงานของเราที่เราทำออกมาว่าเป็นยังไงบ้าง ควรจะปรับปรุงตรงไหน ซึ่งตรงนี้คิดว่ามีประโยชน์มาก แล้วก็รวมถึงว่าคือมันจะค่อยๆแบบเข้มข้นขึ้นไปทีละนิดทีละนิดจนรวมถึงการที่จะลงพื้นที่เพื่อที่จะไปดูงานจริงว่าผู้ประกอบการที่เขาทำเอา BCG ไปใช้จริงๆเนี่ยเป็นยังไง ให้เราได้เรียนรู้แล้วก็ได้เข้าใจมากขึ้น ก็เลยคิดว่าน่าสนใจเลยตัดสินใจค่ะ เรามีการ plan นะคะที่จะดูในเรื่องของการเอาโซล่ามาใช้การเอาระบบน้ำร้อน ในการทำความร้อนนะคะที่ใช้โซล่ามาใช้ในพื้นที่รวมถึงว่าการดีไซน์พื้นที่ออกแบบว่าทำยังไงให้เป็นมิตรกับทั้งผู้อยู่อาศัยคนที่แขกที่เข้ามาพักนะคะ การจัดการขยะต่างๆ แล้วก็ผลิตภัณฑ์หรือว่าอาหารที่เราใช้ในพื้นที่ค่ะในที่พักของเราพยายามที่จะใช้ของที่มันเป็นออร์แกนิก ไม่ว่าจะเป็นแชมพูสบู่ยาสระผม หรือว่าน้ำยาทำความสะอาดก็คือจะใช้ผลิตภัณฑ์ที่เป็นออร์แกนิก เราเนี่ยเป็นส่วนหนึ่งของชุมชนที่เราอยู่ เราก็อยากจะให้ที่พักของเราเนี่ยมีส่วนร่วมกับชุมชนด้วยนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยผลิตภัณฑ์ต่างๆที่เราใช้ไม่ว่าจะเป็นผ้านวมเนาะที่เชียงคานจะขึ้นชื่อเกี่ยวกับเรื่องของผ้านวมที่ชาวบ้านผลิตเนี่ยค่ะมาใช้พอให้แขกได้ทดลองใช้พอใช้แล้วเขาก็ชอบทีเดียวค่ะ ในพื้นที่เราจะมีต้นไม้เยอะค่ะปลูกต้นไม้เยอะให้ความร่มรื่น เพราะฉะนั้นเนี่ยก็จะลดอัตราการใช้แอร์ลงไปได้มากทีเดียวค่ะ จากประสบการณ์ที่เข้าไปร่วมมานะคะ ก็คิดว่ามีประโยชน์ทีเดียวนะคะสำหรับผู้ประกอบการไม่ว่าจะทำธุรกิจใน sector ไหนอะนะคะ ก็อยากจะเชิญชวนค่ะลองเข้ามาดูแล้วก็เรียนรู้กันคือไม่ใช่แค่ความรู้ใหม่ๆนะที่เราจะได้จากการเข้าร่วมอบรม แต่นั่นหมายถึงว่าเรายังได้เครือข่ายนะคะ เพื่อนๆในภาคธุรกิจอื่นๆ ที่เราได้ไปพบเจอ แล้วก็รวมถึงคำแนะนำที่มีคุณค่าจากบรรดาผู้เชี่ยวชาญนะคะ ที่ทางคณะผู้จัดเนี่ยเชิญเข้ามาแล้วก็มาให้คำแนะนำกับเรา รวมถึงว่าภาพในความเป็นจริง หรือว่าในการพาที่ทางพาลงพื้นที่จริงอะค่ะให้เราเห็นว่าอ๋อในความเป็นจริงแล้วเขาเอาหลักของ BCG เนี่ยมาปรับใช้ในธุรกิจของเขายังไง ก็คิดว่ามีคุณค่ามากๆทีเดียวค่ะ